เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่าความสงบสุขในครอบครัวที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน วันนี้เราจะมาลองดูเรื่องราวความสัมพันธ์ที่พลิกไปพลิกมาของแม่สามีกับลูกสะใภ้คู่หนึ่ง ซึ่งผมว่ามันอาจจะสะท้อนภาพครอบครัวของใครหลาย ๆ คนอยู่ก็เป็นได้ครับ เรื่องราวของเราเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในบ้านไม้หลังเล็ก ๆ ที่ดูอบอุ่นมากๆเลยครับ หลังจากที่มินซึ่งเป็นลูกสะใภ้และก็แม่ละม่อม แม่สามีของเขาได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว บรรยากาศที่เคยตึงๆมาตลอดก็ค่อยๆ คลี่คลายลง กลายเป็นความสงบสุขที่ทั้งสองคนก็คงอยากให้เป็นแบบนี้นานๆ แต่ก็นั่นแหละครับในชีวิตจริงเนี่ยความสงบสุขมันมักจะเปราะบางกว่าที่เราคิดเสมอ แล้วก็ในอีกไม่นานความสงบนิ่งที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนี้ ก็กำลังจะถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงเลยแหละครับ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งใหญ่ ที่บอกเลยว่าเข้ามาแบบไม่ทันให้ใครได้ตั้งตัวจริง ๆ ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งอะครับด้วยเสียงไอที่มันดังแล้วก็หนักหน่วงจนน่าตกใจเลย เสียงนั้นดังออกมาจากห้องของแม่ละม่อมครับเป็นเสียงที่ทำลายความเงียบสงบของบ้าน แล้วก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนถึงเรื่องร้ายที่กำลังจะตามมา มินนี่คือใจหายวาบเลยนะครับ ได้ยินเสียงแบบนั้นก็รีบวิ่งพรวดเข้าไปในห้องทันทีเลย พร้อมกับคำถามที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงว่า แม่เป็นอะไรคะ ภาพที่เจอเห็นคือ แม่สามีนั่งตัวสั่นกุมหน้าอกแน่นเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ พอรีบพาไปส่งโรงพยาบาลคำวินิจฉัยของหมอก็ออกมาเหมือนฟ้าผ่าลงมากลางใจเลยครับ คุณหมอบอกว่า แม่มีภาวะหัวใจขาดเลือด ประโยคสั้นๆ แค่นี้แหละครับ ที่เปลี่ยนทุกอย่างไปเลย แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าในวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันกลับมีโอกาสให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนได้เติบโตขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของการดูแลที่หลอมรวมสองหัวใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันครับ คือตลอดเวลาที่แม่ละม่อมอยู่โรงพยาบาลนะครับ มินนี่คือทุ่มเทดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองจริง ๆ เธอเฝ้าไข้ไม่ห่างเลยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัวให้ ทุกอย่างทำไปด้วยความเต็มใจล้วนๆ ไม่เคยมีคำบ่นหลุดออกมาจากปากของเธอเลยแม้แต่คำเดียว และก็ไอ้การดูแลอย่างใกล้ชิดนี่แหละครับ ที่ทำให้แม่ละม่อมได้เห็นอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ คือหนึ่งท่านตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็เห็นมิ้นเผลอหลับอยู่ข้างๆเตียง ท่านมองภาพนั้นแล้วก็พึมพำกับตัวเองเบาๆว่า ลูกสะใภ้อะไรกัน เหมือนลูกสาวมากกว่า นี่คือช่วงเวลาที่กำแพงในใจของท่านพังทลายลงมาเลยครับ เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมครับว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวทลายกำแพงในใจของคนทั้งคู่ลงไปเลย จากสถานะลูกสะใภ้ที่อาจจะยังมีความห่างเหินอยู่บ้าง กลายมาเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งเหมือนแม่กับลูกสาวจริง ๆ แต่ก็นะครับชีวิตจริงมันก็มักจะมีบททดสอบใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้ว หลังจากเรื่องร้ายผ่านไป ความท้าทายในชีวิตประจำวันก็เริ่มกลับมา และครั้งนี้มันมาในรูปแบบของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี พอแม่ละม่อมหายดีกลับมาใช้ชีวิตปกติปุ๊บไอ้ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่เคยมีมันก็เริ่มกลับมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดสวนหรือวิธีการเลี้ยงหลาน ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ในทุกครอบครัวแหละครับ จนกระทั่งวันหนึ่งครับด้วยความเหนื่อยที่มันสะสมมานาน มีนก็เผลอพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่แบบ ห้วนๆแข็งๆประโยคเดียวสั้นๆนี่แหละครับที่ทำให้แม่ละม่อมนิ่งเงียบไปเลยก่อนจะหันหลังเดินคล่องไปโดยไม่พูดอะไรเลย ความตึงเครียดได้กลับมาเยือนบ้านหลังนี้อีกครั้ง คืนนั้นแหละครับที่มิ้นนอนไม่หลับเลย เธอรู้ตัวดีว่าคำพูดของเธอเนี่ยมันทำร้ายความรู้สึกของแม่สามีไปเต็มๆ ความรู้สึกผิด ความเสียใจมันถาโถมเข้ามาทำให้เธอคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดทั้งคืนเลย และไอ้ความรู้สึกผิดนี่เองครับที่มันนำไปสู่บทเรียนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย บทเรียนเรื่อง การให้อภัย พอเช้าวันต่อมามิ้นก็ตัดสินใจว่าจะต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ เธอเดินเข้าไปหาแม่สามีพร้อมกับถ้วยชาแล้วก็เอ่ยคำขอโทษอย่างจริงใจ และสิ่งที่เธอได้รับกลับมาก็คือรอยยิ้ม และก็การยอมรับจากแม่ละม่อมครับ และนี่คือบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆที่แม่ละม่อมสอนมิ้นครับ ท่านบอกว่าคนอยู่ด้วยกันน่ะมันก็ต้องมีวันที่ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดคือ อย่าปล่อย ให้ความโกรธมันอยู่ข้ามวัน เป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆเลยครับ เรื่องนี้เลยให้คำนิยามของความรักในครอบครัวไว้น่าสนใจมากเลยนะครับว่ามันไม่ได้วัดกันที่คำพูดสวยๆแค่วันสองวัน แต่มันวัดกันที่การให้อภัยที่เรามีให้กันและกันได้ในทุกๆวันต่างหาก และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่ความหมายที่แท้จริงของคำว่า ครอบครัว มันมีฉากหนึ่งที่น่ารักมากครับ หลานชายตัวเล็กๆ ถามว่าคุณย่ากับแม่คืนดีกันแล้วเหรอ แม่ละม่อมก็ลูบหัวหลานแล้วตอบคำถามนั้นได้แบบ โอ้โหงดงามมาก ท่านบอกว่าก็เพราะเราเป็นครอบครัวไงลูก ต่อให้ทะเลาะกันยังไง สุดท้ายก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดี และพอมาถึงตอนท้ายของเรื่องนะครับ บรรยากาศในบ้านก็กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ในสายตาของแม่สามีกับลูกสะใภ้คู่นี้เนี่ย มันไม่มีความรู้สึกห่างเหินหลงเหลืออยู่อีกต่อไปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยได้ทิ้งข้อคิดที่ทรงพลังมากๆเอาไว้ว่า ในความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความรักจริง ๆ นะครับ จะไม่มีคำว่าใครแพ้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันมีแต่คำว่าเราชนะไปด้วยกัน ใช่ครับ การให้อภัยและความเข้าใจนี่แหละ คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทุกๆ ครอบครัวเลยครับ